ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยเครื่องมือหลักในการสื่อสาร ผู้นำที่ไม่เอาไหน ใช้ภาษาพูดเป็นเครื่องมือหลัก และภาษาอื่นๆประกอบ อาจกล่อมคนเขลาได้บ้าง ผู้นำที่ดี ใช้ภาษากายเป็นเครื่องมือหลัก และภาษาอื่นๆประกอบ อาจกล่อมคนฉลาดได้บ้าง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ใช้ภาษาใจเป็นเครื่องมือหลัก และภาษาอื่นๆประกอบ อาจกล่อมคนเจ้าปัญญาได้บ้าง